แตงโมสักลูกไหม อันนี้ของสเปน ดูแตงโมกันเนาะว่าจะแดงไหม เดี๋ยวเราจะผ่าแตงโมกัน มาดูด้วยกันเลยลุ้นด้วยกันเลย จะแดงไม่แดง แตงโม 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 ลูกละ25 โคน มูละ10 โคนก็เท่ากับ50 20เท่ากับ100 บาท25ไอ้5 โคนเท่ากับ5 5 25ลูกนี้125 บาท ลูกนี้แตงโม125 บาท เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะแดงไหม เราจะเอาไปกินที่ทำงานเนาะ เฉาะพันนี้เลย หรือว่าเฉาะพันนี้ เฉาะพันนี้ดีกว่าเนาะ เขาเฉาะยังไงก่อน เฉาะอย่างนี้ก่อน แดงไหม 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 มาดูกัน จึ๊บ เต้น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  เต้นเต้นเต้นดูกันมาดูกันมาดูกัน หนึ่ง สอง วิวแดงมากเลย อันนี้แตงโม แตงโมแดงแดงเนาะ ทำน้ำปั่นเนาะ แตงโมปั่นคงจะเลิศ ว้าว เป็นไง เป็นไง แตงโมเป็นไง แดงเนาะ เดี๋ยวเอาไปกินที่ทำงานครึ่งหนึ่งเนี่ยเอาครึ่งนี้ไปกินที่ทำงาน อันนี้เอาไปกินที่ทำงาน เดี๋ยวใส่ตู้เย็นไว้ก่อนเนาะ ส่วนอันนี้ไหนลองชิมซิสักหน่อย เดี๋ยวให้มูเลอร์กินด้วย แตงโมจ้ะ แดงๆเนาะ ไม่ค่อยหวานเจี๊ยบนะแต่ก็ ดีกว่ากินน้ำเปล่าหน่อย เนาะ ดีกว่ากินน้ำเปล่าหน่อยนึง ก็โอเคอยู่ ชิมนะชิมชิม ไม่หวานมากอ่ะ คลายร้อนเนาะแก้กระหายคลายร้อนนะคะ ประเทศไทยร้อนเนาะ 20-30 องศาทางนี้ก็ประมาณ20 องศาค่ะที่เดนมาร์กเนาะ ก็อากาศดีอยู่ อากาศดีเนาะโอเคค่ะชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นพลังและกำลังใจให้โมนาพาแซบ by โมนาด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ